สวัสดีค่ะ ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ระบบเดียวค่ะ มาส่งให้กับลูกค้าที่กาญจนบุรีนะคะ
เปิดด้านหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ด้านหลังค่ะ ตะแกรงเราเป็นตะแกรงสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะคะ เหล็กเป็นเหล็กกามาไนท์นะคะ
จะทำให้ดูครับ
มีล้อเลื่อนนะคะ มีพัดลมระบายความชื้น ตากได้ทุกอย่างนะคะ มะม่วงกวน กล้วย ปลา หมู เนื้อ สมุนไพร ดอกอัญชัน เห็ด ตากได้ทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้ตากแห้งค่ะ จะตาก จะสะอาดนะคะ และแห้งไวค่ะ เราจะล็อกขาไว้สี่มุมเลยนะคะ เลื่อนไปมาได้ค่ะ
เอานั่นแล้วก็
ค่ะ มีขาล็อกด้านหลังนะคะ ถ้าเราไม่ให้มันเลื่อนเราก็ล็อกด้านหลังไว้
อ๋อ
แต่ถ้าเราจะเลื่อนเราก็คลายล็อก ค่ะ
เปิดด้านนี้
เปิดด้านค่ะ
แล้วก็เอาวางได้เลยไม่ต้องออกมาล้างก่อน
ได้เลยค่ะ
อ่าได้ออกมาล้างได้ดึงออกมาวางนอกได้เลย
เอาเอาเอามาล้างก่อนนะคะ
อ๋อมันออกได้เลยมันไม่เข้ายากใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ไงเป็นลิ้นชักอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เป็นเหมือนลิ้นชัก เวลาเรา เรา เราจะตากเราก็เอาเก้าอี้มารองไว้ เราจะได้ไม่เมื่อยถือ อ่ะ เราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เวลาเราจะทำอะเนาะ
เราก็วางเลยค่ะ
เนี่ยเราก็มาวางหรือเอาเอาอะไรมาลง
ไม่ใช่เราก็วางอย่างนี้แล้วเราวางตั้งตรงเนี้ยมันจะได้
ได้ได้
ได้ค่ะ
เราจะได้ไม่ต้องยกเข้าลำบาก
ได้ ได้ได้ก็ได้
ได้ค่ะ ค่ะ ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
เอออันนั้น